น้ำเงี้ยววนไปแล้วจ้า แคบหมู แคบหมูใหม่มาก หอมมาก
ไก่แบบประเทศอเมริการ้องไง ไก่แบบประเทศไทยร้องไงคะ ไก่แบบประเทศอเมริการ้องไงคะ ไก่แบบประเทศญี่ปุ่นร้องไงคะ ไก่ประเทศอินเดียร้องไงคะ ไก่แบบประเทศไทยร้องไงคะ
ใครเป็นคนที่ทำให้ลูกชายฉันต้องเสียซิ่ง
แอนค่ะ แอนเป็นคนทำค่ะ หนูต่างหากค่ะ ที่เป็นคนทำให้พี่ไทม์เสียซิง เนี่ย พวกแกเอาเวลาไหนไปทำให้พี่ไทม์เสียซิงฮะ ไอ้นี่ วันๆ แกก็ขับรถส่งคุณนาย จะเอาเวลาไหนไปส่งซิงพี่ไทม์ได้ล่ะ
หยุดเลยลูก แคบหมูใหม่อร่อยมากเลยเนาะ
ไม่พูดไม่จาเลยเนาะ ตารางวันเสาร์ก็ได้ทำ interval แล้ว เราทำแบบนี้
ทานกับลูกชาย ลูกชายนั่งอยู่ข้างนะ
เหนื่อยเต็ม 10 ให้
เพิ่งเลิกเรียนมาค่ะ
Interval ทำให้หัว
เพิ่งเลิกโรงเรียนจีน
แข็งแรงขึ้น เราจะได้วิ่งได้เร็วขึ้นและนานขึ้น
เด็กๆ เขาซ้อมกันหนักนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องแช่น้ำแข็ง
เพิ่งเลิกโรงเรียนจีนมาก็เลยมาทานน้ำเงี้ยวกันอีกแล้วจ้า
จะไล่กรดแลคติกออกจากร่างกาย และจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยฟื้นฟูได้ไวขึ้น
จับเวลาแช่ไอซ์แป๊บ 20 นาที เย็นแต่ตอนนี้ชินแล้ว ถ้าแดดไม่แกล้งมันก็นั่งได้ชิวๆ นั่นแหละ แดดแกล้งไม่พอ มองก็แกล้งเหมือนกันเนี่ย วันหลังเราแช่กันสองคนก็พอเนาะ ไม่ต้องให้มีดามาดูดีกว่า เดี๋ยวมีดาก็แกล้ง ตารางวันเสาร์โค้ชให้ทำ interval แล้ว เราทำแบบนี้ 10 เซต เหนื่อยเต็ม 10 ให้ 100 เลย interval ทำให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้น เราจะได้วิ่งได้เร็วขึ้นและนานขึ้น
เด็กๆเขาซ้อมกันหนักนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องแช่น้ำแข็ง การแช่น้ำแข็งแบบนี้นะครับ จะไล่กรดแลคติกออกจากร่างกาย และจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยฟื้นฟูได้ไวขึ้น
จับเวลาแช่ไอซ์แพ็ค 20 นาที เย็นแต่ตอนนี้ชินแล้ว
ค้าง โทรศัพท์ค้าง
เราบอกว่าถ่ายไม่นาน เลือดหมดแล้วขอเลือดหน่อย
เคยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ <coughs> เสียงแหบยังไม่หาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย